เราไม่มีโอกาสที่จะมานั่งกินข้าวที่สวยหรูพวกเรานอนกลางดินกินกลางทรายนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านห่วงและรักผืนแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทอดพระเนตรอยู่ตลอดเวลา
อนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดนครนายก ร่วมกับคณะผู้มีจิตศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอเป็นสะพานบุญส่งกำลังใจ มอบวัตถุมงคล มหาราชพลิกแผ่นดิน 29 ทศวรรษ ได้ทำพิธีพุทธาภิเษก 5 วาระ ให้กับเหล่าทหารกล้าตามแนวชายแดนอีสาน
สู้ สู้
อนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดนครนายก และพี่น้องอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้เข้ามอบเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพลิกแผ่นดิน รุ่นที่ 1 พร้อมพระบรมรูปหล่อหน้าตัก 9 นิ้ว พระบรมฉายาลักษณ์ และของใช้อุปโภคบริโภคให้กับทหารชายแดน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ครับก็ขอขอบคุณกำลังใจจากแนวหลังนะครับสู่แนวหน้านะครับ จากอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ จากจังหวัดนครนายกนะครับ ที่จะมอบให้แนวหน้านะครับ มอบให้ทหาร ก็จะ รับมอบและไปมอบให้กับทหารที่อยู่ชายแดนต่อไปครับ
โอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง อุทธังอัตโทนะโมพุทธายะ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย อัญเชิญ ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทความปลอดภัยแคล้วคลาดให้เหล่าพี่น้องเหล่าขุนพลทหารทั้งหลายทั้งปวง ที่ต้องรักษาผืนแผ่นดินไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เอา ผมหน้ายัด ยกปุ๊บ ไม่ลง
โดยมีคุณฉันทรักษ์ภาระเวชประธานสมทบสาขาพลร.6 ภริยาของท่านพลตรีสมภพภาระเวชผบ.พลร.6 เป็นตัวแทนรับมอบณกรมทหารราบที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานี
ขอรับมอบแทนท่านผอ.พล6นะคะ
ฝากไปให้จริงๆแล้วฝากให้
วันนี้ขนลุกมากค่ะ ขอบคุณค่ะก็อยู่หน้าแนวตลอดไม่ได้เจอกันเลยค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วแต่อาจจะ หาโอกาส
ลงทั้งหมด700 องค์นะครับใส่กรอบอะไรหมดพร้อมนะครับนี่คาถาโบราณ อุทธังอัตโทนะโมพุทธายะแต่ว่าเรากล่าวเนี่ยเราต้องกลั้นลมหายใจ นะครับ ทางพี่ๆก็ไม่มีอย่างอื่นก็มีอะไรที่สนับสนุน ให้กำลังใจน้องๆได้ก็ยินดีทุกอย่างครับขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงด้วยปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวงครับครับครับอันนี้ก็ มอบให้ท่านเลยนะครับ ครับ
ก็ฝากกำลังใจจากพี่น้องชาว อำนาจเจริญพี่น้องทั่วประเทศไทยไปถึงน้องๆทหารที่ต่อสู้นะครับขอให้ได้พิทักษ์ผืนแผ่นดินของเราเอาไว้ให้ถึงที่สุดพวกเราพร้อมที่จะส่งแรงเชียร์แรงใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ส่งมอบไปให้เพื่อให้ท่านได้ต่อสู้เพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพี่น้องคนไทยต่อไป
เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นทหารนะครับปี 28 29 นะครับที่ช่องบกช่องอานม้าช่องหลายๆเนินครับสมัยก่อนนี่การรบมันจะลำบาก เพราะมันจะไม่มีโทรศัพท์มือถือ มันจะไม่มีโซเชียลไม่มีข่าวสารที่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับอยู่กันแบบลำบาก การกินก็ลำบากการนอนการจะอยู่ไงก็อยู่ในคูเลตตลอดนะครับทุกวันนี้มี ประชาชนเราครับรักทหารมากเลยก็นำสิ่งของต่างๆมามอบให้ไปสู่แนวหน้านะครับก็ขอให้ ทหารน้องๆทุกคนที่อยู่แนวหน้าโชคดีปลอดภัยทุกคนนะครับ
เมื่อผู้การผมเอาไปมอบให้น้องๆเปิดถุง เปิด ที่ให้ไป เขารับรู้ครับว่าแนวหลังของพวกเราเป็นห่วงเขา และเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมาปกป้องผืนแผ่นดินเพื่อรักษาผืนแผ่นดินให้กับทุกท่านให้กับลูกหลานของเราได้ส่งลูกหลานเราสืบต่อไปพวกเราสัญญาครับเราจะไม่ยอมให้เสีย แม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราจะรักษาไว้ให้กับทุกท่าน ที่เป็นแนวหลังและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ สิ่งของพวกนี้ จะนำไปถึงมือน้องๆทหารอย่างแน่นอนครับ ขอให้ทุกท่าน สิ่งสำคัญครับสุขภาพแข็งแรง นะครับ อยู่เป็นแนวหลัง เพื่อให้แนวหน้านั้นได้ต่อสู้ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ครับ
ต้องให้ ปลอดภัยแข็งแรง
ครับ ครับได้ครับ
ฝากดวงใจไปให้ทุกดวงเลย
ครับผมเชื่อครับว่า สยามแผ่นดินไทยเราบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจนถึงปัจจุบันพระองค์ท่านห่วงและรักผืนแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทอดพระเนตรอยู่ตลอดเวลาน้องน่ะที่ได้รับของอ่ะทุกคนมีรอยยิ้มหมดซึ่งเขามองไปมองลงไปในของแล้วมองกลับมาว่า เฮ้ยทำไมแนวหลังไม่ทิ้ง เสบียงเต็มที่เสบียงพวกนี้ที่ขึ้นไปกองไว้ไปเตรียมไว้ วันหนึ่งถ้ามีเหตุการณ์ เราไม่สามารถที่จะส่งกำลังได้ สิ่งของพวกนี้แหละครับ สิ่งของที่รักษาชีวิตน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าหรือ อาหารแห้งทุกอย่างนี่แหละครับสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่รักษาชีวิตน้องๆ ที่ทุกคนติดตัวและพร้อมที่จะสู้ครับ
ภารกิจที่ 2 ส่งมอบให้กับทหารแนวหน้า นักรบค้างคาวดำ และหน่วยเก็บกู้ระเบิด ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยที่มีความเสี่ยงสูง ณ หน่วยทหารช่าง สนามกองกำลังสุรนารี จังหวัดสุรินทร์
โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพสัตตู วินาศสันติ
ทหารที่อยู่แนวหน้าก็ขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่ ห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ในนามของ ชุดชอกองกำลังสุรนารีก็ขอขอบพระคุณ อีกครั้งหนึ่งครับ
ภารกิจสุดท้ายได้รับการติดต่อมาจากแฟนเพจอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นแนวปะทะพื้นที่ราบไม่สามารถแจ้งพิกัดได้
ขอดวงพระญาณบารมี องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เหล่าเทพเทวาลุกเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่สถิตณสถานที่แห่งนี้และอาณาบริเวณที่เหล่าขุนพลพี่น้องทหารของเราปกปักรักษาผืนแผ่นดิน จงปกปักรักษาคุ้มครองภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาแผ่วพานเหล่าขุนทหารทั้งปวงอุทธังอัตโธนะโมพุทธายะ
ขอขอบคุณประชาชนทุกท่านนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่แนวหน้าก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยแล้วก็มีแต่ความโชคดีครับ
ขอขอบคุณอนุสรณ์สถานพระเจ้าตากสินด้วยนะฮะก็เห็นโพสต์แล้วเราก็ได้ทักไปเพื่อที่จะขอนำมามอบ พระเจ้าตากสินให้กับพวกทหารพี่ๆที่อยู่แนวหน้านะครับก็วันนี้ก็ฝากสื่อประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่าทางจุดนี้ตอนนี้จำเป็นอย่างมากคือกระสอบ เปล่า ผ้าใบสีดำนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับของแห้งนะของแห้งแต่ว่าตอนนี้เน้นกระสอบนะครับแต่ถ้าใครมีกำลังก็แผ่นปูนได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีก็กระสอบที่เราใช้แล้วแล้วเราไม่ได้ใช้ตามบ้านนะครับรวบรวมกันมาได้เลยครับส่งที่ศูนย์กู้ภัยบ้านจันใหญ่ตรงสี่แยกบ้านจานอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษติดต่อประสาน 096-648-5999 เมฆปาวโลวัดป่ากุศมิงสวัสดีครับ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย